ตอนที่70สวนดอกไม้ หรือว่าท่านอ๋องจิ้นไม่ใช่ เรื่องแบบนี้ห้ามนำมาพูดอีกเด็ดขาด หากมีคนได้ยินเข้าเจ้าจะซวยเอาได้ พี่สอง พระวรชายาทำไมท่านถึงถูกนายท่านเจอในสภาพแบบนี้เสมอเลย เอ๊ะ วันนั้นเหรินเซียนำคำของพระมาบอกเราว่านางจะได้เป็นฮองเฮา แล้ววันนี้ พระวรชายาไปเข้าเฝ้าท่านแม่กับข้า องค์ชายข้าขอตัวก่อน เรื่องน้องชายของเจ้าวางใจได้ ข้าจะจัดการให้เจ้าเอง ขอบพระคุณองค์ชาย เรื่องท่านอ๋องจิ้น เขาถูกพระราชายาเจ้าอิ้นสั่งให้คุกเข่าคัดตำรา เรื่องนี้ท่านช่วยได้ไหม อะไรนะ วางใจเถอะ ข้าจัดการเอง <laughs> ขอบพระคุณค่ะ ยังไม่ไปอีก มาแล้วมาแล้ว พระราชายาเจ้าอิ้นใจร้ายกับน้องเจ็ดไปแล้ว คุกเข่าคัดตำราข้าไม่เคยรู้มาก่อน คงเป็นคำสั่งพระราชายาเจ้าอิ้นเอง แล้วท่านพ่อรู้ไหมนะ หากท่านพ่อรู้ไม่มีทางยอมให้พระราชายาเจ้าอิ้นทำแบบนี้กับน้องเจ็ดแน่ๆ เรื่องเมื่อชาติที่แล้วควรที่จะเริ่มตรวจสอบเสียที วังเจ้าอิ้น ว้าว พระราชายาเจ้าอิ้น ปลาทองที่ท่านอ๋องอี้ทรงมอบให้ ช่างงดงามจริงๆ ดูลูกข้าสิ ช่างกตัญญูเสียจริง น้องเสียนโหล หากเจ้าชอบ วันหลังข้าจะให้คนส่งไปให้เจ้าที่ตำหนัก ฮะ ท่านแม่ พอดูใกล้ๆ นางกับสือคงจิ้นก็ดูคล้ายๆกันนะ เรื่องที่สงสัยว่าสือคงจิ้นเป็นลูกชายนางหรือเปล่า หากไม่ใช่เลือดเนื้อเดียวกัน ทำไมถึงหน้าตาคล้ายกัน พอดูตั้งแต่จมูกจนถึงคางของซื่อคงเสิงอี้ ก็ยิ่งเหมือนกันกับพระราชายาเจ้าอิ้นเลย หากเป็นแบบนี้ทั้งสองคงเป็นลูกแท้ๆของนาง ทั้งสองล้วนหน้าตาดีเหมือนแม่ แต่พอเอาสื่อคงเสิงอี้กับสื่อคงจิ้นมาเทียบดู กลับไม่มีอะไรเหมือนกันเลย ทำไมถึงมีความรู้สึกแปลกๆอย่างบอกไม่ถูก วันนี้ทำไมเจ้าถึงมาได้ล่ะ หากเขาไม่มาเกรงว่าพระราชายาเจ๋าอิ้นจะลืมไปแล้วว่าเคยมีลูกชายคนนี้ ยิ่งพระราชายาเจ๋าอิ้นเย็นชากับเขา ข้าก็จะยิ่งช่วยพูดแทนเขาเอง กล้าดี นี่มันที่ที่เจ้าพูดแทรกงั้นหรือ ท่านแม่ ท่านอย่าโทษท่านพี่เลย จริงๆท่านพี่ก็ไม่ได้คิดร้ายอะไร เดิมทีตอนนางอยู่ที่ตำหนักก็เป็นคนพูดตรงแบบนี้ <laughs> นางซื่อวี่ฟังแล้วเหมือนจะช่วยข้าจริงๆ และซ้ำเติมต่างหาก ก็รู้อยู่ว่านางหาโอกาสกัดข้าก็คงไม่แปลกอะไรหรอก เดิมที ฮะ เจ้ายังคิดว่าเจ้าเป็นแม่หญิงในตำหนักเจียงหรือยังไง บัดนี้แต่งเข้าแล้วก็ควรจะรักษากฎระเบียบ ไม่ควรพูดก็อย่าพูด ไม่ควรทำก็อย่าทำ มารยาทแค่นี้ยังไม่รู้ แล้วยังมีหน้ามาพูดอะไรต่อหน้าข้า พระราชายาเจ๋าอิ้นผิดแล้ว แม้ว่าข้าแต่งออก แต่ตำหนักเจียงก็ยังเป็นบ้านข้า ความจริงนี้ไม่มีทางเปลี่ยน อีกอย่างข้าแต่งกับเขา พูดแทนเขาเสียหน่อยคงไม่เป็นอะไรมั้ง หรือว่าการเลือกภรรยาต้องเลือกคนที่พูดไม่เป็น ทำไม่เป็น เป็นดอกไม้ที่ยิ้มได้เท่านั้นเหรอ พวกเจ้ายังไม่หยุดอีก นี่คือท่านแม่ของข้า ในสายตาเจ้ายังเห็นข้าอยู่หรือไม่ ท่านแม่ เดิมทีนางไม่ค่อยรู้เรื่อง ปกติก็ชอบพูดต่อปากกับข้า วันนี้นางไม่รู้ประสีประสา ขออย่าให้ท่านแม่ลงโทษนางเลย กลับไปแล้วข้าจะทำโทษนางให้เข็ด สอนให้รู้จักระเบียบสังคมเอง จะยังไงเจ้าก็เป็นอ๋องผู้สูงศักดิ์ จะยอมให้เจ้าเด็กนี่มาต่อปากต่อคำได้ยังไง ไร้ระเบียบเสียจริง เจ้าไม่อายขี้หน้าหรือ พระราชายาเจ๋าอิ้นพูดจาเกินไปแล้ว สื่อคงจิ้นยังจะช่วยนางอีก ข้าจะไม่ช่วยเขาพูดแล้ว เสียแรงเปล่า ลูกแค่ไม่ค่อยใส่ใจเรื่องแบบนั้นเฉยๆ ในเมื่อข้าไม่เหมือนแต่ก่อน ขอแค่มีชีวิตอันเรียบง่ายไปวันๆก็พอแล้ว ช่างเถอะ เจ้าอยู่ในสภาพนี้ข้าก็คงไม่ต้องการอะไรจากเจ้า อีกหน่อยหากเจ้าไม่อยากมาที่นี่ ก็ไม่ต้องมา ข้าจะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย ลูกต้องฟังคำท่านแม่อยู่แล้ว อีกหน่อยข้าจะไม่มาให้ท่านเห็น ไปกันเถอะ เดี๋ยวก่อน วันนี้ข้าจะคุยกับเจ้าเรื่องหนึ่ง เรื่องงานแต่งของเสี่ยนโหล เสี่ยนโหลกับเจ้าโตมาด้วยกันแต่เล็ก ในใจมีคนชอบหรือไม่ก็พูดออกมา ข้าจะช่วยเจ้าพูดกับฮ่องเต้เอง ข้า ฮะ